สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาลองผ่ามะตูมนิ่มกันดูนะครับ ว่ามันนิ่มจริงหรือเปล่า อันนี้เป็นมะตูมธรรมดานะครับ แข็งมาก อันนี้เป็นมะตูมนิ่มครับ เสียงก็ต่างกันแล้วนะครับเดี๋ยวจะเรามาลองผ่ากันดูเลยนะครับ จะลองบีบบีบให้ดูก่อนนะว่ามันนิ่มไหม นี่ครับมะตูมนิ่ม มันจะนิ่มมากกดแล้วมันยวบไปเลย ถ้าเป็นมะตูมทั่วไปเนี่ย
ลองกดมาตรงนี้
กดไงก็กดไม่ลงนะครับ นะครับ ลองดูนะครับ จะลองบีบให้ดูเลยมะตูมนิ่ม ลูกนี้มันยังไม่ค่อยสุกเท่าไหร่นะมันก็เลยอะ
ปกติเป็นไงคะปกติบีง่าย
ปกติ ง่ายครับ